ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ฤกษ์ผานาทีกับดวงพิฆาตของมาดามแพร ผมละเหนื่อยใจกับรัฐบาลมาดามแพร ที่ยังไม่ทันเริ่มต้นทำงานก็ต้องมีการร้อง คุณอย่าไปโทษคนอื่นเลย คุณต้องโทษพวกคุณเองที่ไม่เคารพกฎหมายและรัฐธรรมนูญ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กวรงค์เดชกิจวิกรม เมื่อวันที่ 9 กันยายนวานนี้ เหมือนจะส่งเสียงร้องเฮ้อเหนื่อยใจแทนนางสาวแพทองธาร นายกรัฐมนตรีที่มีวันนี้เพราะพ่อให้หมอวรงค์หรือนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม มือปราบคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ เขียนอธิบายว่า ทำไมถึงเหนื่อยใจแทนมาดามแพรว่า ไม่เพียงแต่ตำแหน่งนายก ดูร้อยเอกธรรมนัสกับกระทรวงเกษตรที่ไปตรวจราชการสำนักชลประทานจังหวัดชัยนาท รัฐธรรมนูญมาตรา 185 ห้ามสสเข้าไปแทรกแซงการปฏิบัติราชการ คุณทำแบบนี้ยิ่งกว่าแทรกแซง ที่สำคัญสิ่งที่พวกคุณทำในที่สาธารณะ มีข้าราชการมาต้อนรับ นอกจากขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 185 แล้วคุณกำลังเป็นผู้ทำลายฝ่ายบริหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของระบบประชาธิปไตย มันสะท้อนว่ามีคนที่ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ มันสะท้อนว่า มีคนที่ใหญ่กว่ารัฐมนตรีในกระทรวงนี้ ขอขยายความระหว่างบรรทัดเพื่อต่อภาพให้เห็นว่า เมื่อวันที่ 8 กันยายนวันก่อน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งปัจจุบันไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดชัยนาทและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยช่วงเช้าเดินทางไปยังสำนักงานชลประทานที่ 12 เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท เพื่อติดตามการบริหารจัดการลุ่มน้ำเจ้าพระยา จากนั้นช่วงบ่าย ไปดูประตูระบายน้ำปากคลองบางบานอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การเดินทางลงพื้นที่ของร้อยเอกธรรมนัสครั้งนี้ไปพร้อมกับนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรอีก2คน คือนายอิทธิสิริลัทยากรกับนายอัคราพรหมเผ่า ที่คนทั่วไปทราบว่ารัฐมนตรีทั้ง3คนนี้ร้อยเอกธรรมนัสเป็นผู้เสนอชื่อเข้าไปเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่ง ในโควต้ากลุ่มกวนของร้อยเอกธรรมนัส และภาพที่ปรากฏเป็นข่าวนั้นดูราวกับว่าร้อยเอกธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรตัวจริง นั่งอยู่ตรงกลางเหมือนเป็นประธานในที่ประชุม ส่วนนางนฤมลเจ้าของฉายาบิ๊กอายคล้ายกับเป็นแค่ตัวประกอบ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาต้อนรับและบรรยายสรุปสถานการณ์ นายแพทย์วรงค์ระบุว่า มาตรา 185 รัฐธรรมนูญ 2560 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภา ต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภากระทำการใดๆอันมีลักษณะที่เป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมือง ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม นอกจากเรื่องของร้อยเอกธรรมนัสกับรัฐมนตรีทั้ง3คนในกระทรวงเกษตรที่งานเข้าแล้ว เรื่องของมาดามแพรหรือนางสาวแพทองธารเวลานี้ก็มีนักร้องยื่นคำร้องไปแล้วทั้งหมด9เรื่อง ซึ่งเหนื่อยแน่เหมือนอย่างที่หมอวรงค์บอกว่า ผมละเหนื่อยใจกับรัฐบาลมาดามแพร และเรื่องที่นักร้องร้องกันนั้นเป็นข้อเท็จจริง มิใช่ร้องเพราะว่าเป็นพวกอารมณ์ค้างหรือพวกลิเกหลงวิก ที่ไม่ต้องการให้บ้านเมืองเดินหน้าดังที่อดีตสวขี้เรื้อนบางคนพยายามจะบิดเบือนเหมือนพวกผีโม่แป้ง ที่รับงานมาแก้ต่างให้แก่คนในตระกูลชินวัตรตั้งแต่ครั้งที่อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณยังเป็นนักโทษเทวดาป่วยทิพย์อยู่บนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ และก็ได้ส่งเสียงเห่าหอนต่อเนื่องมาจนถึงรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่งในเวลานี้ ใน 9 เรื่องที่ร้องนั้น ร้องโดยนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ เจ้าของฉายานักร้อง EMS ซึ่งพุ่งเป้าไปที่มาดามแพรโดยตรง 3 เรื่อง คือเรื่องแรก ให้ปปช.ตรวจสอบว่า นางสาวแพทองธารในฐานะรองประธานยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ ถือเป็นเจ้าพนักงานของรัฐตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 2561 มาตรา 4 หรือไม่ เพราะในคำสั่งแต่งตั้งระบุให้เบิกจ่ายเบี้ยประชุมจากงบประมาณสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เรื่องที่ 2 ให้ปปช.ตรวจสอบว่า เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 67 มาดามแพรกับครอบครัวซึ่งมีอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณรวมอยู่ด้วย ไปกินข้าวร้องเพลงที่แรนโชชานวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับของนายอนุทินชาญวีรกูลที่จังหวัดนครราชสีมา ใครจ่ายเงินให้ และหากไม่ได้จ่ายเงินเองถือว่าเข้าข่ายฝ่าฝืนพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 2561 มาตรา 128 วรรคหนึ่ง ที่ห้ามเจ้าพนักงานของรัฐรับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้หรือไม่ เพราะมาดามแพรเป็นรองประธานยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์และรองประธานพัฒนาระบบสุขภาพและประธานพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ถือเป็นเจ้าพนักงานของรัฐตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 2561 มาตรา 4 และเรื่องที่ 3 นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะร้องให้กกต.ตรวจสอบว่า นางสาวแพทองธารลาออกจากกรรมการ 21 บริษัทในเครือชินวัตรตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม 67 จริงหรือไม่ เพราะพบว่ามีการไปจดทะเบียนแจ้งการลาออกต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในวันที่ 19 สิงหาคม 67 หลังจากได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรี ในวันที่ 18 สิงหาคม 67 หากลาออกหลังจากวันที่ 18 สิงหาคม ความเป็นนายกรัฐมนตรีจะสิ้นสุดลงหรือไม่ เนื่องจากรัฐธรรมนูญมาตรา 187 ห้ามรัฐมนตรีเป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นหรือลูกจ้างของห้างหุ้นส่วนหรือบริษัท ส่วนอีก 6 เรื่อง ร้องโดยบุคคลนิรนามต่อกกต. 1. ให้ยุบพรรคเพื่อไทย 2. ให้สั่งให้กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ ซึ่งรวมถึงนางสาวแพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคด้วย ฐานยอมให้นายทักษิณชินวัตรครอบงำพรรค 3. ให้ยื่นถอดถอนนางสาวแพทองธารต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพราะนางสาวแพทองธารเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยที่ยอมให้นายเศรษฐาทวีสินนำชื่อนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี อันถือว่านางสาวแพทองธารขาดจริยธรรมร้ายแรง 4. ให้ยุบพรรคร่วมรัฐบาลต่อศาลรัฐธรรมนูญ เนื่องจากไปประชุมจัดตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้า เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 67 เท่ากับยอมให้นายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นบุคคลภายนอกครอบงำ 5. ให้กกต.ยื่นถอดถอนนางสาวแพทองธารต่อศาลรัฐธรรมนูญฐานขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรง จากกรณีทุจริตในการสอบเข้าเรียนที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือกรณีข้อสอบเอนทรานรั่วเมื่อปี 2547 และ 6. ให้กกต.ยื่นถอดถอนนางสาวแพทองธารต่อศาลรัฐธรรมนูญเพราะขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากกรณีถือหุ้นสนามกอล์ฟอันพาย ที่มีปัญหาเรื่องที่ดินธรณีสงฆ์ ทั้งหมดที่ว่ามานั้นไม่รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทำเนียบรัฐบาลที่มาดามแพจะใช้ฤกษ์ดีฤกษ์วันมังกรในวันที่ 13 กันยายน 2567 เข้าทำเนียบรัฐบาล เพื่อสักการะพระพรหมศาลพระภูมิศาลตายาย ตลอดจนจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานใหม่ พร้อมทั้งติดผ้าม่านสีงาช้างบนตึกไทยคู่ฟ้า ก่อนจะเข้าปฏิบัติหน้าที่บนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการวันแรกในวันที่ 16 กันยายน 2567 ว่าจะช่วยได้หรือไม่ เจ้าประคุณ ใครคิดดีทำดีก็ย่อมจะแคล้วคลาด และได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าคิดชั่วทำชั่วแล้วล่ะก็ ยุคนี้ถือว่ากรรมติดจรวดต้องมีอันเป็นไปทุกราย รุ่งเรือง ปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty